สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำอกไก่ย่างค่ะ ค่ะ ก็จะมีอกไก่ ซอสฝาเขียว จากนั้นก็จะเป็นซอสหอยนางรม ผงขมิ้น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส ผงชูรส สามเกลอ รากผักชี กระเทียมพริกไทยค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาปรุงซอสค่ะ ซอสที่เราจะนำมาหมักไก่นะคะ วันนี้จะทำไก่ย่างนะ ใช้ส่วนอกนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ผงชูรส ผงขมิ้น สามเกลอ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ค่ะ พอซอสเข้ากันดีแล้วนะ ละลายเข้ากันดีแล้ว จากนั้นใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน เราจะหมักข้ามคืนเลยนะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็สักประมาณสัก3 ชั่วโมงก็พอ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ข้ามคืนเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ ค่ะ จากนั้นนำเข้าตู้เย็นค่ะ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะ หลังจากที่เราหมักมาได้ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำมาย่างเลยค่ะ ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไฟอยู่ที่ 160 ค่ะ เราจะตั้งเวลาสัก 20 นาทีนะคะ เราก็จะเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ สวยมาก ไฟแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราคอยเปิดดูนะ จากนั้นนำเข้า ตู้อบอีก 20 นาทีค่ะ ค่ะ พอครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ก็สวยดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับ อีกครั้งหนึ่งนะ กลับข้างล่าง ขึ้น นี่ก็สวยดีแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม สีสวยมาก ค่ะ จากนั้นเราก็จะอบต่ออีกสัก 10 นาทีค่ะ ไฟมา 180 นะคะ อีก 10 นาที ไฟ 180 ค่ะ ค่ะ หลังจากครบ 10 นาทีแล้วนะคะ นี่ก็สุกดีแล้วนะ จากนั้นตักเสิร์ฟจ้า จากนั้นสับ เสิร์ฟเลยค่ะ สุกถึงเนื้อในค่ะ น่าทานมาก เนื้อนุ่ม เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ไก่ย่างแบบง่ายๆ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ